สวัสดีครับ ผมประวิทย์พัดลมนะครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Patrick พาทัวร์นะครับ ในช่วง Patrick Stay Home นะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ รายการ Patrick พาทัวร์ของเราในวันนี้นะครับ ผมมีนัดกับผู้บริหารนะครับ บริษัทนายหน้าประกันภัยนะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันว่าโบรกเกอร์ประกันภัย แต่ความพิเศษก็คือเป็นบริษัทโบรกเกอร์ประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ มีเบี้ยประกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านบาท ซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะครับ นอกจากนี้ยังเป็นบริษัทโบรกเกอร์ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย ถูกต้องแล้วครับ ที่ผมพูดถึงก็คือบริษัท TQM Corporation จำกัดมหาชนครับและวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากดร.อัญชลิน พรรณนิภานะครับพี่อู๊ดนะครับประธานบริษัท TQM Corporation จำกัดมหาชนนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับดร.อัญชลิน พรรณนิภานะครับ สวัสดีครับพี่อู๊ด
สวัสดีครับ
ครับผมพี่อู๊ดเป็นไงบ้างครับ ผลประกอบการช่วงไตรมาสแรกเป็นไงบ้าง
เพิ่งแถลงเรื่องของผลประกอบการนะครับเผยแพร่เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับในไตรมาสแรกนะครับก็ถ้าเป็นเรื่องของรายได้นะครับเราก็อยู่ที่823ล้านนะครับเติบโตกว่าปีที่แล้วในไตรมาสเดียวกันเนี่ย 22% นะครับถ้าตัวกำไรซึ่งเราทำได้ดีมากนะครับเหนือความคาดหมาย179ล้าน
อืม อืม
เติบโตมากกว่าปีที่แล้ว 68% นะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบว่าระหว่างกำไรกับรายได้เนี่ยนะครับมาร์จิ้นเราก็เท่ากับ
อืม
22% ถือวาใช้ได้เลยนะครับเติบโตขึ้นมามากทีเดียวครับ
อืม่ เยี่ยมเลยครับ พี่วุฒิลอง break down หน่อยครับว่าแต่ละส่วนของผลิตภัณฑ์ มีการเติบโตในกลุ่มไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็ภาพรวมๆนะครับ จะเห็นว่าเราเองเนี่ยเรามี speed ที่ดีตั้งแต่เรื่องโควิดที่เริ่มระบาดในเมืองจีนนะครับเราเองเป็นรายแรกเลยนะครับที่ออกตัวผลิตภัณฑ์โควิดออกมาร่วมกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยในต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็
อือฮึ
เหนือความคาดหมายนะครับประชาชนคนไทยให้ความสำคัญในการทำประกันกับโควิดเยอะมากนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยมีสักประมาณ8ล้านกรมธรรม์ผมว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของคนที่อยู่ในธุรกิจประกันภัยที่คนไทยให้ความสำคัญแล้วก็ซื้อประกันภัยกันสูงมากขนาดนี้เฉพาะที่
อืม
TQM เนี่ยนะครับมีการทำประกันกรมธรรม์โควิดเนี่ยมากกว่า1ล้านกรมธรรม์นะครับอันนี้มันมีข้อน่าสังเกตว่าเอ๊ะโอ้ทำไมขายได้เยอะมากมายขนาดนี้ในช่วงเวลาอันสั้นๆผมคิดว่าตัวแปรสำคัญมากๆนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีนะครับคือพอเกิดโควิดเนี่ยนะครับเราหมายถึง
อืม
TQM เนี่ยนะครับกับเพื่อนบริษัทประกันภัยบอกว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยแนวโน้มเนี่ยมันน่าจะระบาดเยอะแล้วถ้ามันเป็นระดับโลกเนี่ยแล้วก็เป็นล้านล้านคนเนี่ยนะครับที่เป็นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเบี้ยประกันเนี่ยทำไงให้มันเข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดก็ต้องทำเบี้ยให้ถูกพอจะทำเบี้ยให้ถูกเนี่ย ในธุรกิจของประกันภัยมันมีต้นทุนเรื่อง operation เรื่องคนเก็บเงินเรื่องออกกรมธรรม์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะทำกรมธรรม์หลัก100
อืม อืม
200 300อะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่มีเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องดิจิทัลหรือการซื้อขายออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็ไม่สามารถทำได้เพราะต้นทุนมันจะกินหมดละนะครับสุดท้าย TQM เราเนี่ยก็ถือว่าเราพัฒนามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีอย่างที่เรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันของ TQM การซื้อขายออนไลน์ในบาง
อืม ใช่ครับ ใช่
Product แล้วก็สามารถที่ทำประกันตัวโควิดนี้ออกมาได้
อืม
ในระยะเวลาอันสั้นมากนะครับได้รับการอนุมัติจากคปภ.แล้วก็ทำออกมานะครับ บางวันเองเนี่ยนะครับในช่วงที่โควิด peak เนี่ยนะครับในประมาณเดือนกุมภาต่อเนื่องกับมีนาเนี่ยลูกค้าทำประกันกับ
มีนาครับ
TQM เฉพาะโควิดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย 7-8 หมื่นราย
อืม
คือถ้าแค่ใช้พนักงานของเราลงไปบริการซื้อขายแบบ telesales เนี่ยนะครับซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญเนี่ยไม่สามารถรองรับลูกค้าได้เยอะขนาดนี้แต่พอดูดิจิทัลหรือออนไลน์เข้ามาแล้วเราพัฒนาเราสามารถทำได้นะครับก็ทำให้เราเติบโตเยอะมากในตัวโควิดแต่ภาพรวมใน
อืม
portfolio ของเราเนี่ยนะครับพอร์ตใหญ่ๆก็ยังเป็นรถยนต์แต่สัดส่วนเริ่มขยับ ลดน้อยลงนะครับคือโตแต่ว่าโตไม่ได้เท่ากับทางฝั่งประกันสุขภาพนะครับแล้วโดยเฉพาะตัวโควิดนะครับอย่างที่เรียนว่า2เดือนเนี่ยเข้าไปตั้ง8ล้านกรมธรรม์นะครับเป็นเบี้ยประกันออกมาประมาณ500ล้าน
อืม
นะครับ ภาพรวมเนี่ยประกันมอเตอร์เราเนี่ยอยู่สัก 70% ที่เหลือก็กระจายนะครับประกันชีวิต
อืม
ช่วงนี้ slow down เพราะว่าประกันชีวิตเนี่ยอย่างที่เรียนว่ามันต้องไป face to face แล้วช่องทางของเราเนี่ยนะครับเราวันนี้ไปร่วมกับทาง Big C แต่พอเกิดเรื่อง social distancing นะครับ ประชาชนเนี่ยก็ไปจับจ่ายซื้อขายน้อยลงบูธของเราที่อยู่ที่
น้อยลง
Big C เนี่ยตอนนี้ก็ประชาชนน้อยลงก็เลยเบรกระงับไปก่อนนะครับ
อืม
แต่ก็ยังดีนะครับบางกรมธรรม์บางผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ใช้เรื่องของแอป Zoom ก็มาเหมือนวันนี้ที่เราสัมภาษณ์กันแต่เมื่อก่อนมันก็ทำไม่ได้แล้ววันนี้รายการประชุมก็ตามแล้วโดยเฉพาะไอ้ตอนช่วงที่
อืม
work from home ที่เป็นพนักงานเราเนี่ย 3-4 พันคนเอาเฉพาะกรุงเทพ 3,000 กว่าคนเราก็ work from home นะครับเวลาประชุมเราก็ใช้เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการประชุมผ่านออนไลน์นะครับผ่านทาง
อืม
ทางซูมนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม อืม
ตัวบทเรียนจากโควิดเนี่ยมันมีข้อคิดสิ่งที่น่าสนใจให้เรามาพัฒนาต่อเนื่องได้เยอะมาก
อืมยังไงบ้างครับ
นะครับ มีคำถามหนึ่งที่ถูกถามบ่อยวิกฤตโควิดสำหรับผมเนี่ยในหลายๆวิกฤตมันก็คือโอกาส
อืม
มันอยู่ที่มุมมองแล้วมันอยู่ที่เราเองเนี่ยจะใช้วิกฤตตอนนั้นให้เป็นโอกาสได้ยังไง สำหรับในธุรกิจประกันภัยแน่นอนนะครับสิ่งที่เรารับรู้ได้เลยคือ ประกันภัยโดยเฉพาะเรื่องประกันสุขภาพนะครับซึ่ง 2-3 ปีนี้เติบโตมากขึ้นนะครับเพราะเกิดโควิดประชาชนเนี่ยเกิด awareness แล้ว
อือฮึ
รู้แล้วเฮ้ยประกันภัยมันจำเป็นคนที่ซื้อประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพไว้ก่อนหน้านี้ก็เคลมก็มีความคุ้มครองแต่พอไม่ได้ซื้อก็มาซื้อตัวโควิดหรือซื้อเพิ่มก็มี
อืม
นะครับเพราะบางคนก็ซื้อในทุนประกันที่น้อยลงแต่หัวใจสำคัญนะครับก็คือประชาชนตื่นตัวมากแล้วพอเราจบจากโควิดปุ๊บตอนนี้โควิดมันยังไม่ได้จบหรอกแต่คนที่ซื้อเนี่ยซื้อไปเยอะแล้วตั้ง8 ล้านกว่าคนนะครับก็มีไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราก็ทำตัวนี้ต่อเลยนะครับ
อืม
ตัวเรื่องของการประกันไข้เลือดออกนะครับกับการประกันไข้หวัดใหญ่ซึ่งมันถึงซีซั่นของมันพอดีหน้าฝน
อืมอืม ใช่ครับ
นะครับมิถุนายนกรกฎาคมวันนี้เองช่วงบ่ายๆเราก็มีแถลงข่าวตัวนี้นะครับผ่านทาง TQM Facebook นะครับมีคุณเปิ้ลนครเนี่ยครอบครัวเขาน่ารักนะครับเราก็เชิญมานะครับร่วมพูดคุยนะครับเนี่ยมันเป็นตัวกระแสหรือเทรนด์ต่อเนื่องหลังจากโควิด
อืม อือฮึ อืม อืม
นะครับการที่ออกประกันให้ตรงกับ ความต้องการของคนในซีซั่นหรือในจังหวะนั้นพอดีนะครับ
อ๋อ
เรื่องโรคระบาดเนี่ยนะครับก็เหมือนกันมันก็จะมาเข้าอย่างเงี้ยพอหน้าฝนมาเลือดไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกมาแล้วนะครับแล้วสถิติเนี่ยคนที่เป็นเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย 2-3 แสนรายคนป่วยค่ารักษาพยาบาลอะไรสูงมากถ้าต้องแอดมิดอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ TQM เราเนี่ยเราก็ใช้ ประสบการณ์ที่เราประสบความสำเร็จจากโควิดเนี่ยมาพัฒนาตัวเรื่องประกันไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกต่อเนื่องผมก็เลยมองว่าไอ้วิกฤตครั้งนี้เองเนี่ยนะครับ เราเองเนี่ยเราก็เลยใช้ให้เป็นโอกาสนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ต่อเนื่องแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวนะครับ
อืม
เช่นตัวประกันฟรีแลนซ์ก็ถูกถามมาก
อืม
เราก็มองอย่างนี้คือไปเก็บตัวเลขหรือ TQM เนี่ยเรามี Data เยอะคนไทยที่ทำอาชีพอิสระเยอะมากนะครับก็คือฟรีแลนซ์นะครับเพราะฉะนั้นฟรีแลนซ์เองเนี่ยมันมีเรื่องของการทำประกันที่ให้ความคุ้มครองอะไรหลายๆอย่างที่ให้เหมาะสมกับคนที่อยู่ในอาชีพฟรีแลนซ์หรือแม้กระทั่งคนตกงาน
อือฮึ
มีเงินเดือนแต่วันนี้กลายเป็นฟรีแลนซ์เราเคยออก salary man มาวันนี้กลายเป็น salary man อาจจะกลายเป็นฟรีแลนซ์ไปแล้วนะครับก็ออกกรมธรรม์ตัวนี้คุ้มครองขึ้นมา
ฟรีแลนซ์ใช่
ประชาชนลูกค้า นะครับก็ให้ความสนใจกันมากประกันชดเชยรายได้
อืม
อันนี้ก็สำคัญนะครับตอนนี้ถ้าเจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาลแถมสมมุติรายได้ลดลงอีกนะครับเนื่องจาก ธุรกิจต้องปิดตัวนะครับ ก็มีการเรื่องของชดเชยรายได้ต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ TQM เองเนี่ยเรา ออก Product มาให้ทันเหตุการณ์อยู่ตลอดเวลา
แล้ว สัดส่วนมอเตอร์กับ non-motor ตอนนี้เป็นไงบ้างครับพี่อู๊ด
ก็ตัวมอเตอร์อย่างที่เรียนเนี่ยนะครับว่ามอเตอร์เนี่ย ถ้าไม่ได้รวมตัวโควิดเนี่ยตัวมอเตอร์เราก็ยังเติบโตได้ดีไม่ได้ลดหายไปสักเท่าไหร่นักนะครับก็ประมาณสักประมาณ 70% นะที่เหลือก็เป็น
อืม
non-motor นะครับรวมถึงประกันสุขภาพแต่ถ้าเปรียบเทียบย้อนลงไปสักประมาณ5ปี6ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ใช่
ตัวมอเตอร์เราเนี่ยเข้าไป80 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือมันไม่ได้ลดลงมาแต่การเติบโตของประกัน
อืม
non-motor
ใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นการประกันทรัพย์สินที่เรากำลังเปิดตลาดตัวนี้อยู่แล้วก็ประกันสุขภาพโดยเฉพาะตัวโควิดที่มาแรงมากมันก็เลยทำให้สัดส่วนใน
อืม
portfolio ของเราทั้งหมดเนี่ยมาเติบโตมากนะครับในฝั่งทาง
อืม
non-motor แล้วถ้าถามว่าตัวเป้าขายซึ่งหลายๆองค์กรหลายๆธุรกิจเนี่ยทุกวันนี้ปรับตัวเลขกันหมดเลยนะครับอย่างที่เรารู้ว่า GDP เนี่ยถูกปรับลดลงแล้ววันนี้ประมาณลบ 5-6% นะครับแต่ส่วนของ TQM เนี่ยเดือนนี้เข้าเดือนที่5นะครับตัวเลขเราทำได้ดีมากกว่าเป้าโดยซ้ำไป
อืม อืม
นะครับปีนี้ตัวเลขที่ 15,000 ล้านนะครับ
ใช่ครับ
เราก็เชื่อมั่นว่าเราก็สามารถทำได้ตามเป้าปีที่แล้วเราก็ทำได้ตามตัวเลขนะครับ 12,000 กว่านะครับปีนี้
อือฮึ
15,000 ผมว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร
อืม
แต่สิ่งสำคัญนะครับ เรื่องโควิดเองยังไม่จบระลอก2มีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้หรือแม้กระทั่ง
อืม
วันนี้เราคุยไปถึงโรคระบาดวันนี้พอมันน่ากลัวเนี่ยแล้วมันส่งผลเยอะมากเลยนะฮะ ผมว่าวันนี้ทุกๆองค์กรเนี่ยนะครับ ทุกๆคนที่ประกอบอาชีพนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของความไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องของ การเงินโอ้โหนี่สำคัญมากๆนะครับคำที่เราวันนี้ได้ยินประจำเลยนะครับ
อืม
cash is king
อืม
นะครับพอเราลงไปสำรวจหลายๆธุรกิจเนี่ย ไม่ใช่หลายๆนะ เกือบจะ 70-80% เลยเนี่ยนะครับซึ่งตามข้อมูลสถิติที่ให้ออกมาเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดกรณีที่จะต้องหยุดธุรกิจหยุดกิจการนะครับเช่นห้างร้านถูกปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ ธุรกิจสายการบินยกตัวอย่างธุรกิจทัวร์นะครับ
อืม
<laughs> ซึ่งก็คือไม่มีลูกค้าเลยเป็นศูนย์เลยรายได้แต่รายจ่ายต้องมีอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
ทำให้ธุรกิจเหล่านี้เนี่ยต้องไม่สามารถดำเนินธุรกิจต่อได้นะครับอย่างเก่งก็เดือนถึง2เดือนนะครับเพราะฉะนั้นในองค์กรต่างๆนะครับเรื่องของ การเงินเนี่ยที่เข้มแข็งนะครับสำคัญมากๆเวลาเราเองในฐานะผู้บริหารเนี่ยการลงทุนหรืออะไรต่างๆเนี่ยต้อง conservative มากๆครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ
อืม อือฮึในช่วงไตรมาสแรกต่อไตรมาสสองอย่างเงี้ยครับโควิดเนี่ยมารวมในไตรมาสแรกหรือยังครับ
มันคาบเกี่ยวนะครับคือเราขายตั้งแต่กุมภายอดขายเนี่ยมันพีคมาถึงเมษา
อืม อะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันคาบเกี่ยวทั้ง กุมภามีนาแล้วก็มาถึงเมษาด้วยแต่มาถึงพฤษภาก็เริ่ม
อืม
slow down ลงหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับไอเดือนนี้คือไตรมาส2แต่อย่างที่เรียนเนี่ยพอโควิดเริ่ม
ใช่ครับ
slow down เรามองเห็นแล้วนะครับว่าไอ้โรคระบาดมันไม่ได้มีแค่โควิดโควิดมันเพิ่งมา
อ่า มา
แต่ไอ้สิ่งที่มันเกิดเป็นประจำทุกปีแล้วปีนี้ก็มาแล้วด้วยแต่มันไม่ค่อยได้มีการพูดถึงเท่าไหร่นักนะครับทางกองโรคระบาดเนี่ยบอกตัวเลขออกมาเนี่ย
อืม
เรื่องของไข้เลือดออกกับไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งวันนี้ ถ้าผู้ฟังเนี่ยนะครับอยากจะเข้าไปดูที่เรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมานะครับก็สามารถเปิดเข้าไปดูที่ Facebook Live วันนี้มีถ่ายทอดสดนะครับ
อืม
ของทาง TQM ได้
อืม
นะครับก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เรา อย่ามองข้ามไปนะครับแล้วก็ TQM ก็ทำเดี่ยวมาถูกๆนะครับ 300-400 บาทนะครับแล้ววันนี้เดี๋ยวกลายเป็นว่าพอตรวจแล้วพบเนี่ยกลายเป็นมันต้องไปตรวจโควิดอีกโอ้เสียค่าใช้จ่าย 2-3 ครั้งเลยวันนี้จะเห็นว่าถ้าเราจะเข้าโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลเลยนะครับก็จะตรวจโควิดก่อนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปเกิดการแพร่ระบาดขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิดเนี่ยก็แพงอยู่พอสมควรครับ
อืม อืมที่พี่อุ๊ดกล่าวว่าเรามาบุกทางด้านดิจิทัลทาง AI อะไรมากขึ้นเนี่ยส่วนที่เป็น telesales เนี่ยยังคง maintain อยู่ใช่ไหมครับน้องๆฝ่ายขายอะไรอย่างเงี้ย ยังโอเคใช่ไหมครับ
ครับ เอาไม่ต้องกลัวตกงานนะ <laughs> อย่างที่ผมเรียนนะครับ สิ่งที่ผมพูดบ่อยมากนะครับ quote ของชาวดาร์วินเนี่ยพูดเป็น100 ปีละนะครับ 200 กว่าปีมั้งนะบอกว่า
อืม
คนที่อยู่รอดได้คือคนที่ปรับตัวได้ไม่ใช่ผู้ที่แข็งแรงนะครับแต่ไดโนเสาร์แข็งแรงมากใหญ่โตก็สูญพันธุ์ไปแล้วนะครับแต่พวกสัตว์ตัวเล็กๆนะครับโอ้มันมาอยู่มาเป็นร้อยๆพันๆล้านปีเนี่ยนะครับพวกจุลินทรีย์พวกอะไรก็แล้วแต่นะครับไวรัสพวกนี้นะครับเหมือนกันธุรกิจนะครับผมมองอย่างนี้อดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันที่เนี่ยเราปรับตัว
อืม ใช่ อืม อืม
ต่อเหตุการณ์ต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคตลอดจาก Face to Face มาเป็น telesales วันนี้เรามาขายออนไลน์แล้วก็ปรับตัววันนี้ telesales เนี่ยนะครับเราก็ยังมีอยู่ 2,000 กว่าคนแต่วันนึงถ้าเกิด telesales เนี่ยถ้าเกิดเรื่องของกฎหมายก็ตามหรือพฤติกรรมของคนเนี่ยนะครับเริ่มเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็ปรับหรืออย่างวันนี้เองเราทำผสมผสานแล้วเราเป็นทั้ง tele ด้วยเป็นทั้ง call center และเป็น chat center
อืม
นะครับคือลูกค้าบอกคนโอ้ไม่บางทีไม่อยากให้โทรมาบางทีโทรมาก็ไม่ว่างติดเรื่องงานบ้างเฮ้ยคุณแชทเข้ามาทิ้งเอาไว้ฉันสนใจเดี๋ยวฉันแชทกลับไป
อืม
นะครับแล้วก็สวิชกันสลับกันนะครับระหว่าง tele มาเป็นแชทนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่สำคัญมากนะครับองค์กรเนี่ยนะครับเทคโนโลยีวันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวนำแล้วในการที่จะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็ก้าวกระโดดแล้วก็การปรับตัวนะครับปรับตัวสำคัญมากๆปรับ
อืม อืม
organize ปรับเรื่องของช่องทางหรือวิธีการแล้วก็เรื่องของ product ใหม่ๆนะ speed เป็นตัวสำคัญที่จะออกมารองรับกับตลาดนะครับ
อืม
เราสามารถทำได้ครบหมดเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ยืนอยู่แถวหน้าๆของธุรกิจนั้นๆครับ
อืมอืมเมื่อกี้แต่เรื่อง Product นิดนึงProduct ไข้เลือดออกนี่สามารถซื้อได้ใน ผ่านทาง
ครับสามารถซื้อได้แล้วนะครับ เราเข้าไปในไลน์ของ TQM หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของ TQM นะครับ
อื ม
tqm.co.th นะครับเราก็จะเห็นมีการคลิกซื้อนะครับ
อืม
Product เรื่องไข้เลือดออกแล้วก็รวมถึงไข้หวัดใหญ่นะครับสามารถซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ
โหน่าสนใจครับวันนี้ครบถ้วนมากเลยครับขอบคุณพี่อู๊ดมากครับผม
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับหมูสวัสดีครับ
ครับ ครับ และทั้งหมดนั้นนะครับคือสิ่งที่ดร.อัญชลิน พรรณนิภานะครับได้กล่าวไว้นะครับว่าในช่วง quarter แรกนะครับไตรมาสแรกนะครับTQM ก็สามารถทำกำไรนะครับเติบโตได้ 22% ซึ่งถือว่าดีมากนะครับในช่วงที่วิกฤตไวรัสโควิด -19 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากประกันภัยโควิดแล้วนะครับหลังจากนั้น TQM ก็จะมีผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นประกันภัยไข้เลือดออกนะครับซึ่งก็จะมาคล้ายๆกับตอบรับลูกต่อจากประกันโควิดครับทำให้นะครับภายในปีนี้นะครับ TQM ก็ยังคงเป้าหมายนะครับเบี้ยรับรวมที่ 15,000 ล้านนะครับไว้เหมือนเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายซึ่งค่อนข้างท้าทายนะครับสำหรับ TQM อย่างไรก็ตามนะครับเราเชื่อว่า TQM นะครับน่าจะไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้นะครับในวันนี้ ครบถ้วนนะครับทุกเนื้อหาสาระและพบกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
Wave Beats Music.